รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Memory at On On Hotel ตั้งอยู่ที่ถนนพังงา ตำบลตลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นโรงแรมแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ต และได้ทำการจ้างช่างจากเมืองปีนัง มาออกแบบก่อสร้างค่ะ โดยเป็นตึกใหญ่สองชั้น ก่อด้วยอิฐถือปูน มีลักษณะเด่นพิเศษก็คือ การตกแต่งลวดลายเหนือประตูหน้าต่าง ตกแต่งหัวเสาและฝาผนัง ตลอดจนช่องลมลูกกรงชั้นดาดฟ้าอย่างวิจิตรสวยงามค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Andaman นะคะ วันนี้ขวัญนำผู้ชมมาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตของชาวภูเก็ตนะคะ ในเขตย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตนะคะ บนถนนพังงานั่นเองนะคะสำหรับที่นี่ก็คือ The Memory at On On Hotel นั่นเองค่ะ หรือที่ชาวภูเก็ตรู้จักกันในนามโรงแรม On On นะคะ ถือว่าเป็นโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะได้รับการปรับปรุงจนมีความสวยงามนะคะ แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวรวมถึงผู้ชมนะคะได้เข้ามาเช็คอินนะคะ รวมถึงได้เข้ามาชื่นชมความสวยงามที่นี่นะคะ มาสัมผัสกับสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เพราะที่นี่นั้นได้บอกเล่าเรื่องราวตัวตนอัตลักษณ์ของชาวภูเก็ตเอาไว้มากมายนะคะ รวมทั้งมีข้าวของเครื่องใช้ของภูเก็ตโบราณในอดีตด้วยล่ะค่ะ ติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญ The Memory at On On Hotel ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ โรงแรมสวยมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรับ Welcome Drink ของเราก่อนไหมคะ
ค่ะ ว้า
เป็นชาที่ของเราทำเองค่ะ
ว
แล้วก็
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกอมค่ะ ลูกอมภูเก็ต
โห น่ารักมากเลยค่ะ ชาภูเก็ตนะคะ ลองชิมดูค่ะ หืม ชุ่มคอมากเลยค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ ลูกอมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกอมภูเก็ตค่ะ
ทอฟฟี่อย่างเงี้ยป่ะคะอืม
ทอฟฟี่ค่ะ
ภูเก็ตค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ welcome drink ที่นี่นะคะ มาทานกันได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งอยู่ในโรงแรมสวยๆที่ออนๆแห่งนี้นะคะ พร้อมกับคุณเปิ้ลนะคะ พี อาร์ สาวสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญ
โอ้โห โรงแรมสวยมากนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่คือโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยนึงค่ะ เป็นโรงแรมแห่งแรกทำไมถึงแบบปัจจุบันสภาพสวยมากแบบนี้คะ
โรงแรมออนออนนะคะ เป็นโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต แต่ในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ โรงแรม The Memory Hotel ค่ะ แบรนด์ของเราเข้ามา renovate ใหม่ ทำให้ออนออนกลับมาสวยสะพรั่งเหมือนเดิมค่ะ เป็นสาวแรกแย้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ ก็คือเข้ามาจะได้กลิ่นอายของความเป็นภูเก็ต อัตลักษณ์ภูเก็ตยังไงบ้างที่นี่
ใช่ค่ะ ที่นี่ยังคงเก็บความเป็นภูเก็ตไว้เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นผนังเก่า แปดสิบแปด ปีด้านหลังของเราใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นด้านหน้าเรายังเก็บเอาไว้ และที่สำคัญคือในห้องพักของเราสื่อทุกอย่างที่ยังคงความเป็นภูเก็ตค่ะ ชิมแจ้เราก็ยังเก็บเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ
ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งของบ้านภูเก็ตในอดีต ก็คือบ้านภูเก็ตจะมีแบบหลังยาวๆ แล้วก็มีฉิมแช่มีพื้นที่เป็นพื้นแบบเก่าจริงๆที่นี่ก็ยังคงเหมือนกันที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นภูเก็ตเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนที่มาที่นี่ก็จะเหมือนกับว่ากลับมาหาเราแล้วเราก็ยินดีต้อนรับ เราเป็นเหมือนสมาชิกภายในบ้านอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็สร้างความสุขค่ะ หมายถึงว่าความสุขของผู้มาเยือน ดังนั้นเราต้องทำให้ความสุขเกิดขึ้นที่นี่ให้ได้ค่ะ และทุกคนมาพักที่นี่ก็ต้องมีความสุขค่ะ
ก็คือเรียกว่ามีความสุขที่ได้มาสัมผัสกับความงดงามจริงๆ จะบอกได้ไหมคะว่าที่นี่ก็คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตของภูเก็ตอีกแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ เรามีความหวังค่ะว่าเราอยากให้ทุกคนได้สามารถเข้ามาชมความงามของภูเก็ต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่เรามานำนำมาโชว์ใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราอยากให้เขาได้จับต้องได้ เพราะว่าถ้าไปพิพิธภัณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยคือจับไม่ได้ใช่ไหมคะคุณขวัญแต่ทีเนี้ยเราเดินไปไหนก็จะเห็นว่าอ๋อนั่นมี
ได้แค่ยืนดูอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะเดินเราจะเก็บราวบันไดแล้วก็จะเขียน เรื่องราวของภูเก็ตตั้งแต่สมัยแรกที่ยังเป็นออนออนตั้งแต่ แปดสิบแปด ปีที่แล้วมีความเป็นมายังไงมีโรงหนังนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยน้ำท่วมนะค่ะและที่สำคัญก็คือเรายังมีห้องที่เป็น
บอกคุณผู้ชมหน่อยว่าเมื่อมาเยือนที่นี่สิ่งเก่าๆที่เราบอกเราเก็บไว้เป็นอะไรยังไงบ้างคะ
เรายังคงเก็บในส่วนของไม่ว่าจะเป็นมีกระเบื้องกระเบื้องเก่าที่เรายังมีโซนที่เรายังเก็บไว้หรือจะเป็นผนังเก่าที่เรายังเก็บไว้และที่สำคัญคือทุกคนยังคงมีความเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายอาจจะไม่ได้ภูเก็ตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนยังได้รับกลิ่นอายความเป็นภูเก็ตไม่ว่าจะเป็นอาหารเช้าที่เราบริการนะคะเป็นห้องสีน้ำเงินห้องคหบดีค่ะหรือจะเป็นห้องคราฟต์แมน สายการค้าถนนสายการค้าของเราค่ะ
ก็คือบอกว่ารวบรวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับภูเก็ตเอาไว้ที่นี่แหละก็คือมาภูเก็ตมาที่ถนนเมืองเก่าก็มาเที่ยวที่นี่มาสัมผัสความเป็นภูเก็ตอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามาที่นี่ก็จะเจอแบบชุดพื้นเมืองอย่างที่คุณเปิ้ลใส่อยู่นี่ก็เป็นชุดพื้นเมืองภูเก็ตที่มีความสวยงาม
ใช่ค่ะ
ก็เจอเฉพาะมาที่ในภูเก็ตเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถ้าย่านเมืองเก่าก็จะเห็นชุดที่เราการแต่งกายของเราคือชุดบ้าบาหรือย่าหยามันจะมีสองชุดใช่ไหมคะคุณขวัญเขาจะรู้สึกว่าได้เสพงานศิลปะเสพความเป็นวัฒนธรรมและอีกสำคัญคือเสพสถาปัตยกรรมที่ยังคงคุณค่าไว้และสิ่งสำคัญค่ะคุณขวัญเราได้การันตีจากรางวัลที่เป็นรางวัลดีเด่นของภาคทั้งภาคใต้แล้วก็ส่วนกลางนะคะ
ก็ถือว่าเรามีรางวัลเป็นตัวการันตีของความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมของเราใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างที่เห็นตรงหน้านี้บอกว่ามาที่นี่จะต้องมี welcome drink นะคะนี่เป็นอะไรยังไงคะ
อันนี้เป็นชาของถ้าคนภูเก็ตส่วนใหญ่จะต้อนรับด้วยชาใช่ไหมคะเราก็เหมือนกันค่ะใครมาเยี่ยมบ้านเราเราก็ต้อนรับด้วยชาเป็นชาจีนที่เราทำเองนะคะผลิตเองแล้วก็มีเป็นเอกลักษณ์ของตัวของเราเองค่ะคุณขวัญลองทานดูไหมคะ รับกับขนม ลูกอมภูเก็ตค่ะข้างในก็จะมีถั่ว ลูกอมภูเก็ตจะไม่เหมือนที่อื่นคือจะมีถั่วข้างใน
ค่ะเด็กๆทานบ่อยค่ะ โตขึ้นหาทานยากนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนที่มาเยี่ยมบ้านเราได้เห็นว่านี่ก็คือสิ่งที่เราตั้งใจและก็อยากจะเก็บรักษาเอาไว้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะที่นี่นะคะก็เป็นเหมือนอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาสัมผัสความเป็นอัตลักษณ์ของภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราให้คุณเปิ้ลนำชมดีกว่าว่าที่นี่อย่างที่บอกว่าเรารวบรวมอะไรไว้บ้างรวมถึงไปชมความสวยงามของออนออนที่นี่กันค่ะ เหมือนด่านแรกนักท่องเที่ยวมาที่นี่ก็จะได้ชมของความงดงามแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ถ้าสมมติทุกคนเดินเข้ามาในประตูเขาก็จะ จุดนี้จะสนใจและเด่นมากก็ยังเป็นผนังเก่า แปดสิบแปดปีที่เรายังคงเก็บรักษาเอาไว้ค่ะคุณขวัญคุณขวัญจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
texture ของมันนี่คือแบบ ยังคงเป็นธรรมชาติยังมีสีครามที่สมัยก่อนเขาใช้การทำปูนเนี่ยผสมด้วยคราม
ค่ะ อืม
สีก็ยังคงอยู่เอาไว้เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้ก็คือสีแปดสิบแปดปีจริงๆไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โห
ปูนดีจริงๆนะคะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีในตรงนี้นะคะ รวบรวมมีของใช้เก่าๆมากมายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโบราณค่ะ ปิ่นโตโบราณ เราก็ยังคงเก็บรักษาไว้ แล้วก็มาตั้งโชว์ให้ทุกคนได้มาถ่ายภาพหรือมาดูว่า อ๋อ นี่คือเป็นของโบราณยังฟังได้นะคะ
ค่ะ อย่างของโบราณตรงนี้เราไปเก็บรวบรวมมาจากไหนยังไงอะคะ
เอ่อ เนื่องจาก เจ้าของของเราใช่ไหมคะ ก็คุณนัสราไตรสุวรรณนะคะ ท่านก็เป็นคนที่ชอบของเก่าอยู่แล้ว ท่านก็เก็บสะสม
อืม
แล้วก็มีเรื่องราวของทั้งครอบครัวของท่าน หรือว่าของทั้ง เจ้าของเก่าของโรงแรมออนออนที่มอบให้กับเรา เพื่อที่จะให้ ได้มาสืบสานวัฒนธรรมกันต่อ ได้ให้เผยแพร่ให้คนรุ่นหลังได้ชมนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงแรมแห่งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเข้ามาถึงก็จะเห็นว่ามีทั้งพิมพ์ดีดเก่าๆ วิทยุเก่าๆนะคะ ที่ปัจจุบันเราหาดูยากมาก มาที่นี่ยังได้แบบได้ดูได้คิดถึงวันวานนี่ก็เป็นเหมือนอีกมุมนึงนะคะ ที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นจุดประทับใจจุดแรก
ค่ะ
เมื่อมาเยือนที่ออนออนแห่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากมุมตรงด้านล่างนี้แล้วมีตรงไหนอีกคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูฉิมแจ้กันไหมคะ ที่บ้านทุกบ้านทุกหลังของภูเก็ต
ที่บอกว่าถึงแจ้ค่ะ
ใช่ค่ะคุณขวัญก็จะเห็นเลยว่าโรงแรมของเรามีฉิมแจ้อยู่สอง สองที่นะคะ อันนี้คือเป็นส่วนของด้านหลังค่ะ เพราะว่าฉิมแจ้เนี่ยเนื่องจากบ้านของคนภูเก็ตเป็นทรงยาวแล้วก็แคบใช่ไหมคะ แต่ทำให้อากาศถ่ายเทได้ก็ต้องมีฉิมแจ้ตัวนี้ค่ะ ซึ่งคุณขวัญเข้ามาปุ๊บคุณจะรู้สึกว่ารู้สึกเย็นสบายไม่ได้ร้อนเลยเลย
ตรงนี้ก็คือไม่มีแอร์แต่อากาศถ่ายเทดีมาก ลมพัดเย็นตลอดเวลานะคะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่จริงอ่ะฉิมแจ้ของภูเก็ตจะต้องมีบ่อน้ำข้างล่างเสริมฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ของเราปรับจากบ่อน้ำมาเป็นน้ำพุค่ะ
ก็คือตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ให้แสงสว่าง ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟด้วยเพราะว่าใช้แสงจากธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อากาศถ่ายเทดีไม่ต้องเปิดแอร์นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเหมือน คนสมัยโบราณที่เขาคิดถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แห่งภูมิปัญญาสมัยโบราณด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วยังคงเก็บ
แล้วก็เป็นหลักฮวงจุ้ยด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังคงเก็บรักษาเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนอีกจุดหนึ่งที่รวบรวมเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของความเป็นภูเก็ตเอาไว้ที่แบบนักท่องเที่ยวมาก็จะได้ชมกับภูเก็ตที่เป็นบ้านภูเก็ตเมืองภูเก็ตจริงๆว่าเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
โรงแรมออนออนแห่งนี้นะคะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักเดินทางจากทั่วโลกค่ะ เป็นที่พักพิงของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ มีจุดเด่นอยู่ที่ความเรียบง่ายของสิ่งอำนวยความสะดวก แต่แฝงไปด้วยมนต์ขลังแห่งอดีต ที่นำผู้มาเยือนย้อนกลับไปสู่ยุคทองแห่งการทำเหมืองแร่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างมุมตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีความเป็นพรณการภูเก็ตนะคะด้วยอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ มีอะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะหลังสิ่งแรกก็คือเสนาค่ะที่คนภูเก็ตหรือว่าคนบ้าบาจะใช้กันคุณคุณขวัญเคยเห็นเสนาอันเล็กใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ใช่สีแดงๆอันเล็กๆสีแดงดำ
ค่ะบางคนก็จะถือใส่ของใส่จุกจิกไปวัดไปวาใช่ไหมคะอันนี้ก็คือใส่อาหารถ้ามีพิธีมงคลอ่าแต่งงานใช่ไหมคะเขาจะหาบเสนาไปสู่ขอสาวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่เยอะ
ค่ะใส่ช่องนี้เหรอคะ
อามันจะมีเสนาเป็นชั้นเลยค่ะเนี่ยจะมีของใส่ของมงคลใส่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หาบทั้งสองข้างไป
อ๋อสามารถใส่ได้ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเสนาโบราณนะคะ แล้วก็ที่เห็นก็คือ
หาดูยากมาก
ชุดเครื่อง
ค่ะ
จะเห็นว่าชุดชานอ่าเซรามิกต่างๆเนี่ยค่ะ เป็นสไตล์ของพารานากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าจะเป็นลักษณะของ
เป็นแบบจีนฮกเกี้ยนใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ นกฟีนิกซ์หรือจะเป็นดอกโบตั๋นความหวาน
ใช
สีของเขาก็จะหวานแล้วก็พาสเทลมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่เห็นนะมีทั้งสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองนะคะ แต่ว่านำสีมาผสมกันกลมกลืนแล้วก็สวยงามทีเดียวนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของบาบาจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของยุคในสไตล์ของชุดพารานาการของเขาอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่เป็นปิ่นโตก็จะมีปิ่นโตแบบพารานาการค่ะ ใส่ขนมนะคะ
ก็คือนี่เป็นของเก่าที่ทางออนๆยังคงเก็บสะสมมาไว้ให้ได้ดูกันนะคะ
ค่ะ ก็ถ้ามาเยี่ยมชมก็ทุกคนมาถ่ายภาพแล้วก็มาชมกันได้นะคะ
คือหาดูยากจริงๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ของภูเก็ตในเรื่องของความเป็นมาของบาบานั่นเองนะคะ กับอของใช้นะคะ ตั้งแต่ในยุคของจีนฮกเกี้ยนนะคะ ที่เข้ามาในภูเก็ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอย่างที่เห็นในมือของคุณเปิ้ลและขวัญนี้นะคะ ก็จะเป็นรางวัลที่การันตีความสำเร็จของโรงแรม รางวัลอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ ของโรงแรมของเรานะคะ ตอนนี้นะคะได้รับรางวัลเมื่อ สอง ปีที่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลสถาปัตยกรรมอันทรงคุณค่านะคะ
วันนี้นะคะ
จากสถาปนิกทักษิณค่ะ ส่วนที่สำคัญคือเราได้รับรางวัลตัวนี้มา เพิ่งได้รับสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็คือ Thailand Boutique Award นะคะ ปี สองพันสิบหกและสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะอย่างรางวัลสองตัวที่ได้รับตรงนี้ค่ะ การันตีหรือว่าบอกอะไรกับความเป็นออนๆของภูเก็ตคะ
การันตีในเรื่องของความเก็บทุกอย่างคุณค่าอัตลักษณ์ความเป็น The Memory at On On Hotel หรือ On On ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน เก็บความเป็น Old Town เก็บความเป็นความของเก่าของภูเก็ต รักษาคุณค่า ของเมือง
อืม
อย่าลืมว่าโรงแรมออนออนไม่ใช่ของใครเลย เป็นของคนภูเก็ตนะคะคุณขวัญเพราะว่าถ้าสมมติว่าทุกคนไม่รักโรงแรมแล้ว
ค่ะ
แล้วใครจะมารักโรงแรมถูกต้องไหมคะ ดังนั้นการที่เราเราแค่เป็นตัวแทนค่ะ ที่ให้ทุกคนเห็นว่าเรายังคงเก็บรักษาเอาไว้ แต่คนภูเก็ตต่างหากที่จะช่วยกันว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนมาเที่ยวเมืองเราถูกต้องไหมคะ
ค่ะเพราะที่นี่นะคะก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะคะเพราะว่าเป็นเหมือนที่ที่ที่ทำให้เราได้เที่ยวภูเก็ตรู้จักภูเก็ตจริงๆนะคะที่ออนออนแห่งนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ คุณขวัญคะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่เรานำเสนอในส่วนของนาฬิกาโบราณ
อ๋อค่ะ
เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆว่านาฬิกาคือเวลาเวลาย้อนอดีตกลับไป จะเห็นภาพเรื่องราวเก่าๆของภูเก็ตโอทาวแล้วก็
นาฬิกามีหลายแบบมากนะคะ
ใช่ค่ะและที่สำคัญนี่คือยังเป็นบันไดเก่านะคะแปดสิบแปดปีคุณขวัญระวังนะคะ
โอ้โห จะเห็นว่าเป็นพื้นเก่าจริงๆก็คือขั้นบันไดตรงนี้แบบแววแล้วมันมากนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นไม้เก่าที่เรามาทำเสริมฐานให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ
แปดสิบแปดปียังแข็งแรงมากนะคะ จะเห็นว่าบันไดสวยจริงๆค่ะอย่างที่เห็นตรงนี้ค่ะเป็นจุดเด่นมากอ๋อ
ค่ะ เป็นกองโบราณ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นของเก่าเองจริงๆเหมือนกัน
ของเก่าค่ะของเก่าโบราณค่ะ
เอามาทำเป็นโต๊ะใช่ไหมคะสวยงามมากค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปที่ลูกค้าของเราทุกคนจะต้องมาถ่ายค่ะ
ใช่เมื่อกี้ขึ้นมาคือขวัญแบบสะดุดตามากคือสวยมาก อันนี้ก็คือนำมาจากที่ไหนยังไงอะคะ
อันนี้เป็นของเก่าโบราณตั้งแต่เมืองจีนแล้วค่ะ
อ๋อโอ้โหสวยมากเลยค่ะ เพราะจะเห็นแบบมีลวดลายของความเป็นจีนอยู่นะคะแล้วก็
ว่าพอถึงขึ้นโซนนี้ปุ๊บก็จะเป็นในโซนของคหบดีเดี๋ยวเปิ้ลจะพาคุณขวัญไปที่ห้องพักคหบดีกันนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ไปเลยค่ะ
ค่ะเชิญค่ะห้องคหบดีของเราค่ะ
โอ้โห
Noble Room สีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ
สไตล์ตกแต่งก็จะเป็นเหมือนคหบดีมาเข้าพักที่โรงแรมก็จะเห็นอย่างที่คุณขวัญเห็นก็คือเป็นผ้าจีนสีน้ำเงินนะคะแต่ตกแต่งด้วยความอ่อนหวานที่เอาลูกไม้ของคนภูเก็ตมาใช้ที่คนภูเก็ตส่วนใหญ่จะชอบใส่ชุดลูกไม้เห็นไหมคะแล้วก็เอาความเอาลูกไม้กับน้ำเงินมาตัดกันมันจะได้ดูทั้ง
ค่ะ อืม
สุขุมแล้วก็อ่อนหวาน
ใช่ค่ะ ดูแบบเป็นการผสมผสานที่ลงตัวแล้วมีความสวยงามนะคะ
ค่ะแต่ยังคงเป็นเก็บเอกลักษณ์ของโรงแรมเอาไว้เหมือนเดิมนะคะของภูเก็ตไว้เหมือนเดิมค่ะ
อย่างที่เห็นด้านบนนี้ก็คือเป็นเหมือนเมื่อก่อนก็จะมีเหมือนมุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะบริเวณนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความสวยงามค่ะอย่างตรงนี้พิเศษยังไงบ้างคะ
ตรงนี้ก็คือเป็นจุดแรกใช่ไหมคะที่เราจะได้เห็นพื้นเก่าของโรงแรมนะคะแปดสิบแปดปีที่ยังเก็บไว้อยู่นะคะแล้วก็เป็นหลังคาเก่าที่เราเก็บไว้อยู่ที่จุดหนึ่งค่ะคือจุดตรงนี้จุด
โอ้โหพื้นเก่าแปดสิบแปดปีกับหลังคาเก่าแปดสิบแปดปีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่บริเวณห้องนี้ใช่ไหมคะค่ะเป็นเป็นพื้น
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่ยังคงตั้งแต่แรกของโรงแรมออนออนเลยค่ะที่เขาทำไว้ตรงโซนนี้จะเป็นโซนในส่วนของห้องน้ำเก่าแต่เราปรับพื้นที่ใหม่เป็นทางเชื่อมต่อเข้าคราฟต์แมนเข้าถนนสายการค้าของเราที่จะมีห้องช่างเย็บผ้าช่างชุดป้าบาตัดเย็บชุดป้าบาหรือนักสำรวจใช่ไหมคะหรือที่สำคัญคือห้อง
ของยังไงคะ ค่ะ
The Beach ที่เราจะเตรียมเอาไว้แต่ทีนี้ห้องที่เราเตรียมไว้ให้กับทางคุณขวัญเนี่ยคือห้องชุดตัดชุดย่าหยาค่ะของคนภูเก็ตเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
ได้ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
โอ้ห้องนี้สวยมากเลยค่ะ
ห้องชุดตัดเย็บผู้หญิงค่ะหรือย่อนหยาเทเลอร์นะคะ
ค่ะ
ก็คือห้องนี้จะเป็นในส่วนของชุดจะแต่ละห้องเนี่ยเราจะมี Shadow Box ที่จะแบบบอกเอกลักษณ์ของแต่ละห้องค่ะโซนนี้จะเป็นโซนสีเขียวจะมีในส่วนของ Shadow Box ก็จะเป็นในส่วนของการตัดเย็บชุดย่าหยาผู้หญิง
อืมค่ะ
คุณขวัญก็จะเห็นว่ามีด้ายมีเข็มมีปักหมุดมีปักรองเท้าอย่าลืมว่าสาวบ้าบาเมื่อก่อนปักรองเท้าทำใส่เองนะคะห้องนี้ก็จะให้บรรยากาศของความเป็นผู้หญิงมากขึ้นค่ะมีของของผู้หญิงสมัยก่อนค่ะ
ค่ะ ใช่ อืมทุกอย่างเลย
ใช่มีเสื้อย่าหยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีมงกุฎนะคะแล้วก็มีเครื่องประดับของผู้หญิงและที่สำคัญคือตัวนี้ที่สาวบ้าบาจะต้องปักเองใส่เองใช่
ปักรองเท้านะคะ
รองเท้าลูกปัดของเรานี่เองค่ะ
ค่ะด้านบนก็จะเป็น
เป็นในส่วนของผ้าปาเต๊ะใช่ค่ะ
อุปกรณ์นะคะในการทำ
อุปกรณ์ค่ะต่างๆเราก็จะจัดโชว์ให้กับลูกค้าของเราได้เห็นว่าความสวยกว่าจะมาถึงได้ที่ทุกคนได้ใส่เนี่ยคือมันต้องมาจากขั้นตอนอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ก็เนี่ยค่ะกว่าจะเห็นที่อย่างที่คุณเปิ้ลสวมใส่อยู่นะคะก็ต้องมีเนี่ยค่ะขั้นตอนของการตัดเย็บอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะคะ
ค่ะก็จะมีโต๊ะจักรให้ด้วยนะคะ
อืมโต๊ะจักรนี้ก็จะแบบมีใช่ไหมคะภาพที่เป็นชุดย่าหยา
ชุดยาหยาค่ะเคบายาใช่ไหมคะ
มีการตัดเย็บลายลูกไม้ที่สวยงามนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สตรีภูเก็ตก็จะสวมใส่แบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะคนภูเก็ตส่วนใหญ่ตอนนี้กลับมานิยมเริ่มอนุรักษ์ความเป็นภูเก็ตความเป็นโอทาวของเรามากขึ้นคือจะใส่บ้าบาหรือย่าหยาใช่ไหมคะก็แล้วแต่ความเหมาะสมว่าจะออกไปงานไหนค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าออนออนแห่งนี้นะคะเป็นโรงแรมที่มีความสวยงามมากจริงๆให้คุณเปิ้ลนะคะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวค่ะที่แบบชื่นชอบความเป็นอัตลักษณ์ภูเก็ตแบบนี้มาท่องเที่ยวที่นี่กันด้วยค่ะ
ค่ะทางโรงแรม The Memory at On Hotel นะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะถ้าใครอยากจะมาชมเมืองเก่าย่านเมืองเก่าสถาปัตยกรรมเก่าๆแล้วก็ยังคงรักในความเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นภูเก็ตเชิญแวะมาพักกับเราได้ค่ะเข้าเว็บไซต์ไว้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ เดอะเมมโมรีโฮเทล ดอท คอม ค่ะหรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณเปิ้ลด้วยนะคะที่พาขวัญนำชมความสวยงามทุกซอกทุกมุมของที่โรงแรมนะคะขอบคุณมาก
On Hotel คือการบันทึกความทรงจำที่สวยงามนะคะ มีความตื่นตาตื่นใจในสไตล์การตกแต่งที่ดูแปลกตา และมีเสน่ห์น่าค้นหา ตัวอาคารเก่าแก่ปลูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส ซึ่งมีให้เห็นอยู่บนท้องถนนย่านเมืองเก่าของภูเก็ต บ่งบอกถึงอดีตอันรุ่งเรืองของสถานที่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะนี่คือโรงแรมซึ่งเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญของชาวภูเก็ต และคือสัญลักษณ์ของภูเก็ตในการมาเยือนย่านเมืองเก่า ถือว่าเป็นตำนานโรงแรมแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะ
คุณผู้ชมคะสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะสวยงามทุกซอกทุกมุมนะคะที่นี่นะคะเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตอีกแห่งหนึ่งของชาวภูเก็ตนะคะที่อยู่ในย่านเมืองเก่าภูเก็ตนั่นเองค่ะที่นี่ก็คือ The Memory at On On Hotel นั่นเองนะคะที่รวบรวมเรื่องราวของความงดงามในเรื่องของสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามนะคะรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้มากมายค่ะในอดีตของจังหวัดภูเก็ตนะคะที่ถูกรวบรวมไว้ที่นี่ที่สำคัญนะคะโรงแรมแห่งนี้ยังเป็นโรงแรมแห่งแรกของชาวภูเก็ตนะคะที่ปัจจุบันนั้นได้รับการปรับปรุงจนกลับมามีสภาพที่สวยงามแต่ยังคงกลิ่นอายแบบภูเก็ตดั้งเดิมเอาไว้นะคะทั้งในเรื่องของฝาผนังที่มีอายุ แปดสิบแปด ปีนะคะกระเบื้องพื้นนะคะรวมถึงกระเบื้องหลังคานะคะที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้มีฉิมแจ้แบบนี้นะคะซึ่งเป็นฮวงจุ้ยที่สวยงามของโรงแรมด้วยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะนักท่องเที่ยวนะคะที่มาท่องเที่ยวที่เมืองเก่าจังหวัดภูเก็ตนะคะก็อย่าลืมแวะมาท่องเที่ยวที่โรงแรมออนออนแห่งนี้นะคะเพราะที่นี่ก็คือโรงแรมแห่งแรกของชาวภูเก็ตนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ